โชว์ตัวกันให้เห็นชัดๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตท่านดร.ณมานิตานะคะแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านนะคะคล้องพวงมาลัย เพื่อเป็นการต้อนรับนะคะ คล้องพวงมาลัยนะต้อนรับนะจากอุดรธานีเข้าสู่บ้านหนองบัวลำพูนะคะโดยคนที่ผู้หญิงสวยๆที่ขี่ควายนี้คุณแคทนะคะเจ้าของคนควายอุดรธานีนะคะวันนี้มีการส่งมอบนะเข้าสู่ลูกทุ่งฟาร์มหนองบัวลำพูแล้วนะคะ ผู้บริหารส่วนราชการทุกๆท่านนะคะมีการคล้องพวงมาลัยให้กับเจ้าแก้วขวัญลุ่มภูนะเป็นขวัญกำลังใจเป็นการต้อนรับอย่างอบอุ่นเข้าสู่บ้านหนองบัวลำพูนะคะ น้องมีรางวัลดีกรีนะไม่ธรรมดาด้วยนะเป็นการประกวดควายสวยงามประจำปี 2562 นะประเภทชนะเลิศนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันนะเป็นที่ระลึกนะคะกลับเข้าสู่บ้านหนองบัวลำพูแล้วนะเจ้าแก้วขวัญลุ่มภูนะคะ
จัดท่าเลยครับเรียบร้อยนะครับต้องนี้นะครับ 1 2 3นะครับ1 2 3
ควายงาม นี่นะคะมูลค่าค่าตัวเขาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ 259,999 บาทนี่มาแล้วนะคะส่งมอบเจ้าศรีนครอีกหนึ่งตัวนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารอีกสักครั้งหนึ่งนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะเป็นการส่งเจ้าสิงห์นคร นะเข้าสู่บ้านของหนองบัวลำพูนะคะ เอาละค่ะแล้วก็ชุดต่อมานะคะส่งมอบถึง4ตัวด้วยกัน4ตัวเนี่ยเรียกว่ามาแบบไม่ธรรมดาเลยนะ อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี มากัน4เลยนะ4ตัวนี้รวมๆมูลค่ากว่า 2,700,000 บาทนะคะ แล้วก็มีรางวัลการันตีมาหมดเลยนะอย่างเจ้าตัวแรกนี่เป็นควายไทยยอดเยี่ยมเพศผู้นะคะ น้องอาจจะ
นางงามขี่ควาย <laughs>
มีโซ่มีโซ่ ถ้าเอียงเดี๋ยวมันจะผลักมาข้างหน้าเลย เอาตะไนลงก่อนก็ได้
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุดยอดมาก สุดยอดมาก นางงามขี่ควาย
สำหรับการส่งมอบนะคะส่งมอบควายงามนะคะก็